ได้เวลามานะมานีแล้วค่ะ
เอ เดินนำหน้าออ่างตามมาผสมกันเป็นเออ เอ เดินนำหน้าออ่างตามมาผสมกันเป็นเออ เออเฮอเธอละเมอเมอเสมอก็มีสระเอ เกอเพอเจอกระเชอเอออย่าเพลอก็มีสระเอ เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เชิญเพลินเกินเนินเดินเปิ่นบังเอิญล้วนเป็นสระเอ เชิญเพลินเกินเนินเดินเปิ่นบังเอิญล้วนเป็นสระเอ เออนั้นมีตัวสะกดออ่างละลดแปลงรูปอีแทนเออนั้นมีตัวสะกดออ่างละลดแปลงรูปอีแทน เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เคยเลยใบเตยเนยเอ่ยเฉยเมยล้วนเป็นสระเอ เคยเลยใบเตยเนยเอ่ยเฉยเมยล้วนเป็นสระเอ เออนั้นแม่เกยสะกดออ่างละลดหายวับหมดเลยเออนั้นแม่เกยสะกดออ่างละลดหายวับหมดเลยเรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เทินเทิมและเกิลคำเก่าโบราณล้วนเป็นสระเอ เทินเทิมและเกิลคำเก่าโบราณล้วนเป็นสระเอ เออนั้นมีตัวสะกดออ่างไม่ลดจำไว้ให้ดี เออนั้นมีตัวสะกดออ่างไม่ลดจำไว้ให้ดี เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ
หน้าหนึ่งร้อยสามแล้วค่ะ สำหรับหน้านี้เขาให้อ่านคำที่คล้ายๆกันนะคะ คำนี้อ่านว่าเรียน มาดูคำที่คล้ายกันจะลงท้ายด้วยเรียนนะคะ ส่วนคำนี้อ่านว่าผู้ คำขึ้นต้นจะอ่านว่าผู้เหมือนกัน คำนี้อ่านว่าใหญ่ คำสุดท้ายหรือส่วนประกอบของคำก็มีคำว่าใหญ่ แล้วก็คำว่าใจ จะมีคำว่าใจต่อท้ายคำนะคะ โอเค เดี๋ยวมาฝึกอ่านตามครูก่อนนะคะ เรียน ห้องเรียน นักเรียน โรงเรียน เปิดเรียน ผู้ ผู้ชาย ผู้หญิง ผู้ใหญ่ ผู้กำกับ ใหญ่ ครูใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้าน ใบใหญ่ ใจ ดีใจ พอใจ เสียใจ เข้าใจ อ่า อ่านพร้อมครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียน ห้องเรียน นักเรียน โรงเรียน เปิดเรียน ผู้ ผู้ชาย ผู้หญิง ผู้ใหญ่ ผู้กำกับ ใหญ่ ครูใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้าน ใบใหญ่ ใจ ดีใจ พอใจ เสียใจ เข้าใจ เมื่อนักเรียนฝึกอ่านเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนมีคำไหนที่ไม่เข้าใจบ้าง คำไหนคะ อ่า คำนี้นะคะ ผู้กำกับ ผู้กำกับก็คือผู้ที่ดูแลนะคะ อย่างเช่นผู้กำกับลูกเสือ ก็คือผู้ที่ดูแลงานลูกเสือ ผู้กำกับลูกเสืองานโรงเรียนก็ผู้ที่ดูแลงานลูกเสือของโรงเรียน ส่วนผู้กำกับอื่นๆ ผู้กำกับตำรวจนครบาล ผู้กำกับทหาร ก็เป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนะลูกนะ ในที่นี้ก็พูดว่าผู้กำกับเฉยๆ แต่ไม่ได้บอกว่าผู้กำกับอะไร ก็ขอให้รู้ว่าผู้กำกับก็คือผู้ดูแลนั่นเองนะคะ ส่วนคำอื่นน่าจะรู้หมดแล้วนะคะ โอเค วันนี้ก็เลยต้องมีงานให้นักเรียนหน่อยนะลูกนะ คำว่าโรงเรียน แล้วก็มานีมานะ ปิติวีระ พวกนี้เขาไปโรงเรียนกันใช่ไหม โรงเรียนของมานีมานะนี่เราไม่รู้นะว่าชื่อโรงเรียนอะไร แต่ชื่อของโรงเรียนเรานักเรียนต้องเขียนได้แล้วนะลูกนะ ดังนั้นวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนคัด ลายมือ ลงไปในสมุดวิชาภาษาไทยนะลูกนะ อ่า เล่มนี้ แล้วเขียนว่า โรงเรียนวัดศรีรัตนาราม
ไปเร็ว
จำนวนสิบบรรทัด แล้วก็เขียนชื่อข้างล่างนะลูกนะ เออ ส่งถ่ายรูปส่งคุณครูด้วย ตามตัวอย่างที่ครูเขียนให้ดูนี้นะคะ โอเค เสร็จหน้านี้แล้วก็อัดคลิปส่งคุณครูด้วยนะคะ วันนี้มีสองงานก็คือ คัดลายมือโรงเรียนวัดศรีรัตนาราม และอัดคลิปส่งคุณครูในหน้าหนึ่งร้อยสามด้วยนะลูกนะ โอเค เดี๋ยวไปเรียนเรื่องอื่นกันต่อค่ะ
มาเขียนตามคำบอกกันนะคะ
วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขียนแบบฟอร์มรอไว้เลยค่ะนักเรียน
ก่อนจะเขียนนักเรียนสัญญากับคุณครูก่อนว่าจะไม่แอบดูเฉลยก่อนนะคะ
คำที่หนึ่ง เปิดเรียน ปอเออดอเปิด รอเอียนอเรียน เปิดเรียน คำที่สอง ผู้ใหญ่ ผออูผูไม่โทผู้ หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ ผู้ใหญ่ คำที่สาม เสียใจ สอเอียเสีย จอไอใจ เสียใจ คำที่สี่ โรงเรียน รอโองอโรง รอเอียนอเรียน โรงเรียน คำที่ห้า กำกับ กออำกำ กออะบอกับ กำกับ นี่เป็นเฉลยของวันนี้นะคะ อ่าคำว่าเปิดเรียนค่ะ สระเออมีตัวสะกดกลายเป็นสระอินะคะ ปอเออดอเปิด ส่วนคำว่าเรียนนะคะ สระเอียถ้าจำได้ก็จะมีสามชิ้น ก็คือสระเอ สระอี และยอยักษ์นะคะ รอเอียนอเรียน เปิดเรียน คำที่สองคำว่าผู้ใหญ่ ผออูผูไม้โทผู้ ไม้โทซ่อนอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็หอยอเป็นอักษรนำค่ะ หอหีบนำยอผู้หญิง หอยอไอใหญ่แม่เอกใหญ่ สระไอไม้ม้วนนะลูกนะ ส่วนคำว่าเสียใจ สระเอียถ้าจำได้ก็คงไม่มีปัญหา คำว่าใจนี่ถือว่าง่ายค่ะ เสียใจ คำที่สี่โรงเรียน คำนี้นักเรียนต้องเขียนได้แล้วนะคะ รอโองอโรง รอเอียนอเรียน โรงเรียน คำนี้เดี๋ยวประเดี๋ยวเราจะต้องใช้กันบ่อยนะคะ นักเรียนต้องเขียนให้ได้ ห้ามลืมเด็ดขาด ส่วนคำนี้คำว่ากำกับ คำว่ากำนี่ง่ายสุดๆนะคะ ส่วนคำว่ากับก็กออะบอกับ สระอะมีตัวสะกดกลายเป็นไม้หันอากาศนะคะ อ่าทำได้นะคะ ใครถูกก็กาถูก ใครผิดก็กาผิด แก้คำผิดข้างล่างหนึ่งครั้ง แล้วเดี๋ยวเรามาแต่งประโยคกันต่อค่ะ เอามาฝึกแต่งประโยคกันนะลูกนะ คำว่าเปิดเรียน โอ้ย ยังไงดี เออ แต่ว่าเปิดเรียนนี่ยังคงยังเปิดไม่ได้ก่อนนักเรียนนะ อืม เรายังต้องปิดโควิดกันต่อแน่ๆ เพราะว่านักเรียนต้องได้รับวัคซีนก่อนถึงจะเปิดเรียนได้นะลูกนะ โรงเรียนยังไม่เปิดเรียน เออ เอาความจริงกันเลย อ่ะ เขียนว่าโรงเรียนไม่เปิดเรียนดีกว่า เออ เขียนคำนี้แหละ โรงเรียน คำว่าโรงเรียนเขียนเป็นยัง โรงเรียน เออ ฝึกเขียนชื่อโรงเรียนตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีงานให้ โรงเรียนยังไม่เปิดเรียน เออ เรายังเรียนออนไลน์กันอยู่นะลูกนะ เรียนออนไลน์ถ้านักเรียนตั้งใจแล้วก็ดูคลิปสอนทำงานอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนก็รู้เรื่องนะลูกนะ อืม คุณครูสอนละเอียดแล้ว นักเรียนก็น่าจะเข้าใจ โรงเรียนยังเปิดเรียน หุ้ย โรงเรียนยังเปิดเรียน อ๋อได้แหละโรงเรียน ไม่เปิดเรียน ขออภัยนักเรียน ครู ลืมคำว่าไม่ ครูขอแทรกตรงนี้นะคะ ไม่เรียบร้อยเลยคุณครู อ๋อเขียนตรงนี้แล้วกันนะลูกนะ ขอโทษนะคะวันนี้ไม่เรียบร้อย โรงเรียนยังไม่ ไม่ ไม่เล็กๆข้างบน เปิดเรียน ครูพูดลืม ลืมใส่คำว่าไม่พ้น ขออภัยลูกขออภัย นะ คุณครูไม่ลบแล้ว เพราะถ้าลบก็เขียนไม่จุแล้วก็ไม่สะอาดด้วยนะ โอเค เอาคำว่าผู้ใหญ่ ยังไงดีคะ โตขึ้น จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เราต้องทำตามผู้ใหญ่ หนูจะทำตามผู้ใหญ่ เออ หนู เขียนหนูมั่งนะ ไม่ได้เคยเขียนหนูเลย หนู จะ ทำ เออ ถ้าผู้ใหญ่ทำแบบอย่างที่ดี เราก็เอาเยี่ยงอย่างลูกทำตามได้เลย หนูจะทำตามผู้ใหญ่ ไม่เอาคำนี้ก็เปลี่ยนเป็นคำอื่นลูกนะ อืม แต่ละไอ้ปนกับไม้ ไม้โทแล้ว อืม โอเค หนูจะทำตามผู้ใหญ่ อืม ไปโรงเรียน คำว่าโรงเรียนอีกแล้ว ฉันอยากไปโรงเรียน ทุกคนอยากไปทั้งนั้นแหละ คุณครูก็อยากไป ฉันอยากไปโรงเรียน นักเรียนแต่งยังไงเดีย โรงเรียนยังไม่เปิดเรียน ฉันอยู่ที่โรงเรียน ฉันไปเที่ยวโรงเรียน ได้ทั้งนั้น แต่ของครูเขียนว่า ฉันอยากไปโรงเรียน นี่เป็นความรู้สึกของคุณครูเลยนะเนี่ย ไปโรงเรียนก็ไม่มีเด็กนักเรียน อยากไปแบบมีเด็กเจ้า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  โรงเรียนไม่มีเด็กนี่ขาดสีสันเลยลูกนะ อ่า ฉันอยากไปโรงเรียน ทีนี้ผู้กำกับ รู้จักผู้กำกับแล้วใช่ไหมครูบอกคนที่ดูแลนะลูก พ่อเป็นผู้กำกับลูกเสือนี่ไหม หรือว่าพ่อเป็นผู้กำกับตำรวจ โอ้ อ่ะ เขียนให้ร้อยๆไปเลยนักเรียน พ่อ อ่า พ่อเป็น ผู้กำกับ เออผู้กำกับการแสดงก็ได้ลูก ผู้กำกับ ดูแลก็ได้ผู้กำกับดูแล ผู้กำกับ ของครูเขียนว่าผู้กำกับลูกเสือเลย โอ้ร้อย อืมไปดูแลงานลูกเสือ นักเรียนเขียนให้ร้อยๆไปเลยไม่ใช่เป็นไรนี่ ฝึกเขียน บางทีเขียนไปเขียนไปก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนได้ พ่อเป็นผู้กำกับลูกเสือโอ้มาตรฐานนักเรียนมาตรฐาน อ่าของนักเรียนลองแต่งดูมั่งนะเอาลอกเลียนแบบของคุณครูได้แต่อย่าอย่าเอาหมดทุกๆคำนะลูกนะ เอออย่าเอาหมดทุกคำ นักเรียน ดัดแปลงเป็นของตัวเอง เขียนเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเรียนเรื่องอื่นกันต่อนะ ภาษาไทยวันละคำ วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขียนแบบฟอร์มร้อยค่ะ วันนี้เสนอคำว่าเปิดค่ะ ปอเออดอเปิด สระเออมีตัวสะกดกลายเป็นสระอิค่ะ บางตัวออ่างจะหายไป บางตัวก็มีสระเออครบทุกตัวค่ะ สำหรับเปิดมีดอเด็กเป็นตัวสะกด ออ่างในสระเออก็จะกลายเป็นสระอิค่ะ
สระเปลี่ยนรูป คือ สระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกดแล้วปรากฏรูปสระเป็นรูปอื่น สระเออ เช่นคำว่า เดิน อ่านว่า ดอ เออ นอ เดิน คำว่า เดิน มาจาก ดอเด็ก ผสมกับสระเออ นอหนู สะกดว่า ดอ เออ นอ อ่านว่า เดิน ดังนั้น สระเออ จึงเปลี่ยนรูปเป็น สระอิ
สระเอเขียนแบบนี้ ปอปลาเขียนแบบนี้ สระอิเขียนแบบนี้ และดอเด็กเขียนแบบนี้ค่ะ วันนี้คำว่าเปิด เอาเขียนเปิดก่อน เปิดนี่สระเออนะคะ ถ้าดอเด็กสะกดนี้กลายเป็นสระอิ แต่ถ้ายอยักษ์สะกดนี้ออ่างจะหายไปเหลือแต่สระเอนะลูก แต่บางคำก็ยังมีออ่าง เดี๋ยวค่อยเรียนนะลูกนะ ให้โตขึ้นกว่านี้หน่อย แจกลูกก็ปอก่อน แล้วก็สระ สระเออยังเหมือนเดิม ปอเออ แล้วก็ ดอ เปิด ปอเออ ดอ เปิด อ่านเหมือนเดิม ปอเออ ดอ เปิด อืม ยังไงดี แม่เปิดประตู แม่หลายอย่างแล้ว พ่อดีกว่า พ่อเปิดประตู หรือว่า พ่อเปิดเพลงเสียงดัง หรือว่า พ่อเปิดประตู หรือว่าพี่เปิดหน้าต่าง อ่า นี่ของครูพ่อเปิดประตู อ่า ของครูพ่อเปิดประตู นักเรียนแต่งเองนะคะ ไม่ลอกคุณครูนี่ง่ายแล้ว อย่างนักเรียนเปิดอย่างอื่นนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วย วันนี้คุณครูมีเท่านี้ เจอกันวันต่อไป สวัสดีค่ะ